สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Mr.AppMan โหลดแอปเด่นเล่นแอปโชว์ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ถ่ายภาพแล้วอยากจะแชร์ไปอวดเพื่อน ๆ แต่ว่าไม่อยากให้ซ้ำกับใครเลยต้องมีการตกแต่งภาพกันซะหน่อยนะครับ วันนี้ Mr.AppMan ขอแนะนำ pixlr Express App สุดยอดแอปแต่งภาพที่ได้รับความนิยมระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียว เรามาดูความสามารถของ pixlr กันได้เลยครับ หลังจากเรียกแอปขึ้นมาแล้วจะแสดงหน้า Title ของ pixlr โดยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำอะไรก่อนก็ได้ ประกอบด้วยนะครับ Camera ถ่ายภาพใหม่ Photos Collage Mr. AppMan ขอเลือกภาพถ่ายที่เพิ่งถ่ายมาแบบสดๆ ร้อนๆ มาแต่งให้คุณผู้ชมดูนะครับ โดยกดที่ Photos แล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอเพื่อการตกแต่งแล้วครับ ดูที่ด้านล่างจะมีเครื่องมือให้เลือกมากมาย ประกอบไปด้วยนะครับ Adjustment สำหรับปรับแต่งสี Effect เป็นเอฟเฟกต์สีแบบสำเร็จรูป Overlay เป็นการซ้อนภาพอีกชั้นหนึ่งด้วยลูกเล่นที่แบบไม่ซ้ำใคร Border ใส่กรอบให้รูปภาพ Type เป็นการพิมพ์ข้อความลงในรูปภาพ Sticker เป็นภาพปะติดน่ารักน่ารัก ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าภาพธรรมดาภาพนี้จะกลายเป็นภาพที่แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใครได้อย่างไร ด้วยเครื่องมือ 6 ประเภทนี้ เริ่มจากไปที่ Adjustment ผมจะใช้ลูกเล่น Focal ทำให้ดูเหมือนภาพถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แล้วปรับรัศมีการเบลอ ปรับความเข้มของการเบลอ ปรับ Color Boost เพื่อเร่งสี ลดสีของจุดโฟกัส เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม Apply คราวนี้ลองมาปรับเอฟเฟกต์สีดูบ้างครับ ก็เลือกไปเรื่อยๆจนกว่าชอบนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็ปรับความเข้มที่ Fade เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม Apply จากนั้นมาดูลูกเล่นเจ๋งๆ อันนี้กัน Overlay สำหรับ Mr. AppMan ต้องให้ภาพที่ได้ออกมาแนวสุดๆ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่ม Apply คราวนี้มาลองใส่กรอบรูปกันนะครับ เลือกไปที่ Borders กรอบรูปมีหลายแนวให้เลือก สร้างสรรค์ภาพถ่ายได้อย่างสุดจะจินตนาการเลยครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Apply ทีนี้มาใส่ตัวหนังสือกันครับ เข้าไปที่ Type แล้วเลือกรูปแบบตัวอักษร แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรใส่เข้าไป ปรับแต่งสี จากนั้นก็ลากตำแหน่งและขยายขนาดตามต้องการ ขั้นตอนต่อมาเลือกสติกเกอร์เก๋ๆมาแปะเพิ่มนะครับ ตันตันเสร็จแล้วครับ อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ ด้วยแอปดีๆ อย่าง pixlr express นะครับทำให้การตกแต่งภาพเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สนุก เอาไปอวดเพื่อนๆในโลกโซเชียลมีเดียได้อย่างไม่ซ้ำแบบใครนะครับ pixlr นะครับ รองรับทั้ง iOS Android คุณผู้ชมจะใช้เครื่องแบบไหนนะครับ รีบไปหาโหลดมาติดตั้งกันได้เลยครับ จะได้ไม่ตกเทรนด์สำหรับวันนี้เวลาของ Mr.AppMan ก็หมดลงอีกเช่นเคยครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ บาย